หมอกลงค่ะ ตอนนี้หนาวค่ะ ห้าเนี่ยจะออก
สบายดีค่ะพี่น้องซากุระก็กำลังสิออก
สีชมพูเหรอ
ฮะ สีชมพูสีขาว
อืมในนี้ก็เป็น
วันนี้เราอยู่กับพี่สาวนะคะ เจเล็ก สวัสดีพี่น้องหนูแน่
<laughs> สวัสดีจ้า
เออ
คือจะมอแล้วขึ้น
เราจะไปตลาดนัดกันค่ะพี่น้องพวกเนี้ยนะหมอกขาวจอนพานอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องพวกนี้นี่ หมอกคากแห้งได้นี่พี่น้องนี่นะ
อืม
เออ นี่ดอกไม้เพิ่นตัดได้นี่ ปกตินี่เขาไม่ได้ตัดนี่มันอันนั้นนะ ถ้าไม่ได้ตัดนี่ตรงเนี้ยเนี่ย ดอกไม้มัน มันขึ้นหลายไหมพี่น้อง
อืม
มันเป็นแบบว่า ไอ้ต้นคล้ายๆต้นดอกหญ้านะคะ
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกับคุณเล็กนะคะ คุณเล็กนี่ไปอยู่เมืองไทยมาตั้งสิบเจ็ดปี ก็เลยมีลูกอยู่ที่ฮอลแลนด์นะคะ พี่น้อง เพิ่นก็เลยมายามลูกเพิ่นนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็สิถามว่า คุณเล็กเป็นใคร คุณเล็กก็เป็นนางเอกซองน้องก้อยนี่ล่ะ <laughs> หัวเราะคุณเล็กเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เป็นคนกรุงเทพนะคะ บ้านอยู่แถวสุขุมวิทค่ะ อ่อนนุชนะคะ พี่น้องป้าดบรรยากาศแบบว่ามื้อนี้บรรยากาศแบบว่า เย็นนะคะ แต่กะอ่าอากาศเย็นละกะ พี่น้องที่อยู่เมืองไทย หรือว่าอยู่เอเชียบ้านทั้งบ้านเฮาเนาะกะสู้ๆเด้อเพราะว่าสามสิบแปดเกือบสี่สิบองศานะคะ คุณเล็ก อากาศร้อนมากเลย เพราะว่าวันนี้แฟนหนูไปเก็บพริกนะ บอกว่าฮ้อนหลายพี่ก้อยว่าซั่นตอนนี้สลบมาสลบในห้องแอร์แล้วว่าซั่นเออเออเออก็อยู่ มาสลบอยู่ในห้องแอร์แล้วเด้เพิ่นว่า เพราะว่ามันอากาศมันร้อนแฮงแล้วก็การที่อยู่ในตากแดดหลายสิมันก็สิร้อน ถ้าอากาศมันร้อนมากๆ มันก็ทำให้เราสุขภาพบ่ดีพร้อมเด้อืมมีการหน้ามืดวิงเวียนเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะอุ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อก็คิดฮอดคิดถึง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าสิอยู่อีสานเหนือใต้อยู่ต่างประเทศเนาะคุณเล็กเนาะอยู่ประเทศนั่นประเทศนี้ นี่คุณเล็กก็สิมาแนะนำคุณเล็กบอกว่า เพราะว่าเพิ่นว่าเอ้านั่งรถมาแบบใดอยู่ตลาดบ่อนใดนอเพิ่นว่าจั่งซี้นะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ฮอลแลนด์โดนแล้วก็เพิ่นกลับ ไปอยู่บ้านกับแฟนเพิ่นแล้วเพิ่นกลับมาเยี่ยมลูกเพิ่นทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะเพิ่นว่าแต่กี้บ่มีตึกเดี๋ยวนี้ก็มีตึก นี่ต้นบักแอปเปิลพี่น้องเห็นกลางสร้างสิใบไม้กำลังสิปลงกำลังจะเข้าฤดูร้อนนะคะ summer นั่นเอง แต่ว่าบ่มีหิมะ แต่ว่าหมอกหลายเหลือเกินพุ่นน่ะ โอ้โห แต่ว่าบรรยากาศก็ถือว่าดีเลยพี่น้องในยางออกกำลังกายรู้สึกว่ามีเหือมีแห้งแล้วเจเนาะ ดูสิหมอกปกคลุมเลยนะ อิหยังก็ทะเลหมอก <laughs> มันมันมืดมันคือเอิ้นทะเลหมอกบ่นี่พี่น้องเบิ่งดูคอมเมนต์มาเบิ่งดู เขาเอิ้นทะเลหมอกบ่ หมอกจนนี่แนมบ่เห็นหดตึกหดล่างพุ่นน่ะ ผู้ใดมาเผาถ่านนี่ <laughs> บ้านหนูน่ะทะเลหมอกบ้านหนูน่ะคนมาเผาถ่านนะ เออ ผู้มืดคักแท้ผู้ใดมาเผาถ่านนี่อยู่ไสนี่ มันเป็นคนเผาถ่าน อ่ะคุณเล็กจับกล้องให้หนูแน่
อือฮึ
นี่สิสวัสดีพี่น้อง
อย่างงี้เหรออย่างงี้เหรอ
สวัสดีค่ะพี่น้องคุณเล็กหันมาหาหนูผิดตัวละหันกล้องมาเห็นตัวหนูอยู่บอกคุณเล็ก
ตรงเห็นเห็นอยู่กลางเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณตากล้องคุณเล็กนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
พี่น้องห้าสิบห้าว่าเบิงทะเลหมอกหมอกคักหมอกแน่หมอกแล้วจนว่าบ่เห็น
<chuckles>
มืดฟ้ามืดดินแล้วเพิ่นว่ามืดปานกำตา
<laughs>
ลมพันพัดตองลาตามของกุลาทูลี นางมาวีวีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดผู้ด้วย
<chuckles>
สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มห่วยห่วย
<chuckles> ร้องเป็น
ก่อนปู่นาคดำองค์ช่วยให้ไออวยหวนคืนกลับมา
เออเสียงดีด้วยเด้
มามาพี่น้องมามาบอกกันไปแน่แง่กันไปนะสลัดเนาะพี่บ้านเนาะ
เสียงเสียงแก เออ เออ
บ่เว้ากับว่าได้หัวนั่นล่ะพี่น้องหลายมือแล้วบ่ได้ทาย แม่นวลเพิ่นไปตรวจเบาหวาน
<laughs>
<laughs> บ่มีผู้จับกล้องให้ ก็เลยเอาคุณเล็กมานำมื้อนี้
อือ
เรื่องไหนแน่นั่นคุณเล็กเห็นบ่น่ะมืดครึ้มๆเลยนะ เนาะ คุณเล็กย่างกันระวังในเด้อเด้อตากล้องหนู จะน้อยขาคือขาแข็งมากบ่ทนนวดเอากันเด้ นี่พี่น้องเห็นบ่ เว้าจนผานี่แล้วพี่น้อง
อือฮึ
เว้าจนบ่ควนออกปากเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะคุณเล็กเนาะ
อืม จ้ะ
นี่ก็เป็นวิงบอลนะคะก็เป็นที่ช้อปปิ้งเพราะว่ากระทายถ้าไม่พี่ให้น้องเขาเห็นหลายๆหมองหลายๆบอลหลายๆมุมหลายๆมุมมองทางนี้ก็เป็นที่ช้อปปิ้งแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดเพราะว่ายังเช้าอยู่เนาะค่ะคุณเล็กเนาะ
อือฮึ อืม เช้าอยู่ อือฮึ
แล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นร้านขนมปังเอ่ย
อือฮึ
ของอยู่ของกินก็หลายอยู่แหละพี่น้องแต่ว่าเฮาก็กินแต่ป่นแต่แจ่วเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ด
ใช่
ซุปบะเขือ ป่นปลาแห้งใส่กับซุปบะเขือ
อือฮึ อือฮึ
อุ้ยเว้าเสียงดังไปบ่จักเนาะ
<laughs>
ถูกใจคุณเล็กค่ะคนนี้
<chuckles>
ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อแต่ใครได้ที่ตากล้องคนสวย
อือฮึ
น้ำให้หาแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้าน อันนี้ก็คือเป็นร้านแมคโดนัลล์นะคะ
อือฮึอ๋อ
อันนี้จะเป็นร้านสปอร์ต อันนี้ร้านเสื้อผ้านี่ตัวนี้ร้านโทรศัพท์น้องก้อยนี่
อืม
มันจาก
อืม
มันออกมาใหม่ แต่ว่าเราถึงเสื้อผ้าหน้าห้องกับเพื่อนสีมากแต่ละพี่น้อง บ้านเพื่อนนี่ก็สะอาดสะอ้านพี่น้องหลายคนก็เลยว่าแม่น้องก้อยแม่นอีหยังนี่หูตรงกองชิงแป้งนี่นะใช่ปะอันนี้เขาทิมขวดทิมแก้วด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
อันนี้ก็ทิมขยะของแห้งถุงพลาสติก สันดอกว้า อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคุณเล็กจะไปไกด์ศาสตร์เอโตสหรือเปล่าคะ
ใช่
อยากจะไปหรือเปล่า
ที่ไหนอะ
ที่เนี่ยคุณเล็กจะต้องการซื้อพวกแชมพูแชมพูอะไรไหมคะ
ไม่อะมีแล้ว
มีแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ช้อปปิ้งเอาแทนนะคะ พี่น้องแล้วก็น้องก้อยกับศิลาพี่ล่าน้องไปตรงนี้รู้สึกเขาไปเบิ่งข้างในก่อนหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าเขาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้ว
จ้ะ อือฮึ
พี่น้องขอบคุณขอบคุณนะไทยเอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้กับสิพาคุณเล็กช้อปปิ้งก่อน นี่นะ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเดี๋ยวไปซื้อของก่อนสิเดี๋ยวเอารถเข็นกับอันก็จะได้หิ้วของซอยคุณเล็กพร้อมพอกันคลิปหน้าค่ะแม่แม่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปให้น้ำแม่คุณเล็กจิ้มมองแดงๆนั่นนะ
นี่ นี่เหรอ